ช่วงนี้ค่ะเกดจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับน้ำหอมที่สาวๆ Girl Generation นะคะเป็นพรีเซนเตอร์ให้อยู่ค่ะ กับน้ำหอมที่มีชื่อว่า Girls de Provence นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วค่ะที่ประเทศไทยนะคะ และเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ Girls de Provence ค่ะ ก็ได้จัดงานขอบคุณนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆเนี่ยที่ให้รับการสนับสนุนกับน้ำหอมตัวนี้นะคะ โดยจัดงานที่มีชื่อว่า Girls Thank Party ค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆ นะคะ รวมถึงมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ค่ะ ซึ่งงานในวันนั้นนะคะ ก็ได้มีการจัดขึ้นที่ Center Point Studio สุขุมวิท 105 ค่ะ โดยสามสาว Girls' Generation นะคะ ที่มาร่วมงานค่ะ ก็ได้แก่ยุนอา เจสสิก้า รวมถึงซอยอนค่ะ ภาพบรรยากาศงานในวันนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ
เมนน้องซอค่ะ
เมนยุนอาค่ะ ก็น้องยุนเขาแบบว่ามีนิสัยเป็นเอกลักษณ์ดีค่ะเขาแบบเกรียนๆดีค่ะ น่ารักดี
ชอบน้องซอค่ะ คือน้องซอเรียบร้อยดี น่ารักดี บางครั้งก็ซ่าเกินไป
เป็นเมนยูนาค่ะพี่ คือยูนาเป็นคน คือถ้าคนดูข้างนอกจะเหมือนเป็นคนเรียบร้อยอะค่ะ อันนั้นมันเป็นภาพลวงตาอยู่อะค่ะ จริง ๆเขาเป็นคนตลกอะค่ะ สนุกสนุก เป็นคนเกรียนๆนะคะ แล้วแบบมีมุกตลกอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ย เวลาเราดูเรารู้สึกเอ็นดูเด็กคนนี้อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เมนทิฟฟานี่ค่ะ
เมนยูริค่ะ
เพราะว่าฟานี่น่ารักค่ะยิ้มแล้วสดใส
เหมือนกันค่ะยูริเป็นคนที่ยิ้มแล้วโลกสดใสมาก
เมน3คนครับ แทซิกซันเพราะจินเตี้ยน่ารักที่สุดครับ เธอน่ารักครับ เลือกไม่ถูกเลยต้องเหมารวม 3 คน
ยูริครับ เพราะว่าน่ารักอบอุ่น นิสัยดี
หล่อก็บอกมา
หล่อโคตรครับ
ก็เมนทุกคนค่ะ ชอบมากสุดก็คงเป็นทิฟฟานี่ค่ะ เพราะว่ามีตายิ้มน่ารัก
เมนเจสสิก้าที่ชอบมากสุดเพราะสวยแล้วก็น่ารัก
จริงๆก็ตั้งแต่เดบิวต์อะครับ ตั้งแต่ Into the New World
ก็ตั้งแต่เดบิวต์Into the New World
5 ปีค่ะ
5 ปีเหมือนกัน
ตั้งแต่เดบิวต์เลยค่ะ เพลง Into the New World เป็นเพลงแรกค่ะ
ตั้งแต่ม.2
ตามมาตั้งแต่เพลง Girl Generation โซยอนคีแดอัลบั้มแรกซิงเกิล2ครับ
นี่เพิ่งมาเป็นโซวอนก่อน SM Town ประมาณ 1 เดือนค่ะ ก็นะ ก็เพิ่งเป็นนะคะ ไม่ได้ชอบเกาหลีค่ะ แต่พอดีว่าเข้า YouTube แล้วเจอแล้วก็ชอบเห็นฟานี่ก่อนคนแรกแล้วรู้สึกรักเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยติดตามก็ชอบ 9 คนมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักแรกพบว่างั้น
ใช่แล้ว
ไม่ถึงปีค่ะพอดีชอบตาม คือว่าหนูชอบดูซีรีส์ค่ะเราก็ได้ดูเรื่องที่ยูนาแสดง
ตอนที่ SJ คอน3อะค่ะ ตอนที่น้องซอ featuring กับคายู SJ อะค่ะ คือดูน้องแบบ น่ารักจังเลย เห็นเขาแบบสองคน featuring กันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมาะอะ
คือเพิ่งมาชอบตอนปี 53อะค่ะ คือเปิดไปเจอรายการ Hello Baby อะค่ะ ก็เลยเห็นเด็ก มีกลุ่มหนึ่งเลี้ยงเด็กอยู่ พอดูเสร็จก็ตลกตลกแบบบ้องบ้องดีอะไรเงี้ย แล้วก็แบบมันจะมีช็อตนึงเหมือนยุนอาเข้าไปพูดอยู่หน้ากล้องแล้วแบบเหมือนน้อยใจให้ยูริอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบเด็กบ้านี่มันเป็นใครอะไรเงี้ยแบบก็เลยแบบแค่อยากรู้จักอะไรเงี้ย ก็เลยไป search ดูว่าอ๋อชื่อวง Girls' Generation อ๋อคนนี้ชื่อยุนอา ก็เลยตั้งแต่นั้นก็เลยตามวงนี้มาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เวลา Girls' Gen มาไทยนะคะ ก็จะตามตลอดนะคะทั้งสนามบินแล้วก็โรงแรม แต่ว่าเราจะตามกันอย่างมี limit นิดนึงอะค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนคนอื่นมากเกินไป จะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ
สนามบินอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหมดไม่ว่าเขาอยู่ที่ไหนก็ไปหมดนะคะรอ 12 ชั่วโมงเพื่อได้เจอ 2 วิก็เอา
มีไม่กี่คนหรอกที่แบบเราจะยอมเสียเวลาทั้งวันเพื่อที่จะได้เจอเขาแค่ไม่กี่นาที
ไปยืนรอตอนสนามบินตอนคอนเอมทาวเห็นแต่หัวไฮโยก็ยังฟินได้ครับ
มาดูทั้ง 3 คนค่ะยุนอาซอยอนแล้วก็เจสสิก้าค่ะ เพราะว่าเป็นโซยอนชีแดเหมือนกันก็ต้อง support ด้วยกัน
ใช่ค่ะเหมือนกันก็มาให้กำลังใจถึงแม้จะไม่ใช่ main ตัวเองแต่ว่าก็ไม่รู้
เราก็รัก
ก็เตรียมหลายอย่างค่ะ แบบนั่งทำพวกป้ายเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกพัดเชียร์อยากให้เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบยุนไม่ค่อยได้มางาน meeting อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เป็นวันแรกที่ข่าว confirm ละครเขาที่แรกที่ไทยด้วยที่ไทยที่เขาอยู่ไทยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยทำป้ายโปรเจกต์อันนี้ให้เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะคือ Welcome back Im Actress อะค่ะ คือเป็นนักแสดงอิมอะค่ะยินดีต้อนรับนักแสดงอิมอะไรเงี้ยค่ะ คือเขากลับ comeback กลับมาแสดงละครอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ยูนอาด้วยค่ะ เขาน่ารักมากจริง
ก็เป็นโซวอนอันหนึ่งแล้วจะเป็น support พวกนางตลอดไปครับ
ก็จะรักพวกนางตลอดไปครับ
ก็เหมือนกันนะตลอดไป
ตลอดไปจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆงานครับ
วันนี้สวอนมาเยอะมากนะคะ ขอให้สู้ๆ fighting 언니 สู้ๆ 사랑해요
언니 파이팅 사랑해
ก็อยากบอกว่าเราติดตามผลงานอยู่ตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าจะออกเป็น sub-unit หรือว่าจะออกเป็นกิจกรรมของทั้งวงอะค่ะ ก็คือให้กำลังใจตลอดแล้วก็จะรักพวกเขาตลอดไปค่ะ
จะยืนอยู่ข้างๆกันตลอดไปค่ะ
ยุนนา I want to be your girl.
ยูนา you are my princess.
지금은 소녀시대.
전 세계가 너를 주목해. 위품도 당당하지 뼛속부터.
สวัสดีค่ะ 소녀시대ค่ะ สวัสดีค่ะ 소연ค่ะ สวัสดีค่ะ เจสสิก้าค่ะ สวัสดีค่ะ 유나ค่ะ
Bring the boys out. Girls' generation make you feel.
ขอเสียงกรี๊ดกับ Girls' Generation นะ บอกเขาหน่อยนะครับว่า นี่คือพลังของโซวอนที่คิดถึง Girls' Generation มากๆ เขาคิดถึงมากแล้วก็รอคอยวันที่อยากเจอมานานมากเลย
이렇게 또 이벤트까지 해주셔서 문구가 있는 걸 보니까 준비도 많이 해주신 것 같고 반겨주시니까 기쁜 것 같아요.
ในฐานะที่เป็นพรีเซนเตอร์ของ Girl de Provence นะครับ อยากถามยุนอาหน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง
네, 이렇게 이제 태국에서도 걸이 런칭돼서 너무 기쁘고요. 또 이렇게 많이 와주셔서 감사드리고요. 이 향수는 이제 세계적으로 유명하신 프랑스 향수 장인 제라드 안토니 씨가 저희 소녀시대를 위해서 만들어주신 향수거든요. 그래서 그렇게 만들어주신 향수의 모델이 된 것도 영광으로 생각합니다.
นี่คือความรู้สึกแรกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ทีนี้ผมอยากถามน้องเล็กอย่างซอยอนบ้างนะครับ ซอยอนครับ ได้ทดลองกลิ่นดูแล้ว แล้วรู้สึกว่าครั้งแรกที่ได้ทดลองกลิ่นเลย ซอยอนรู้สึกไงบ้าง
네, 저는요. 캣에서 뮤직비디오 Twinkle에서 그때 나왔었거든요. 걸 향수를 처음 선보였었는데 그때 향을 맡아보고 너무 좋아서 되게 깜짝 놀랐었어요. 그래서 세 가지 향의 특징이 너무 달라서 너무나 매력적인 향수인 것 같아요.
วันนี้สามสาวที่นั่งอยู่บนเวทีก็จะมีกลิ่นของตัวเอง 147 147 วันนี้งั้นอยากให้แต่ละคนเลยนะฮะ เจสสิก้าด้วย ซอยอนด้วย แล้วก็ยุนอาด้วย อธิบายหน่อยว่า character น้ำหอมกลิ่นตัวเองหมายเลขตัวเองเนี่ยเป็นยังไง
네,
<laughs>
향수는 로리 매그놀리아 라는 향이고요.
เนี่ย
그리고 파우더리하고 시원해서 여름철에 이렇게 더운 태국에서도 이용하면 좋을 것 같아요. 제가 제일 좋아하는 향이기도 하고요.
ซึ่งหลังจากสามสาวแนะนำกลิ่นน้ำหอมของตัวเองนะคะ และขอบคุณแฟน ๆ ที่มาในงาน Girl Thanks Party ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมค่ะที่ทั้ง 3 สาวนะคะ ก็ทำกับแฟน ๆ ผู้โชคดีค่ะ